สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หัวข้อคนที่คุณถอยออกมาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอจะแบ่งพลังงานเป็นพลังงานของคุณก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเปิดพลังงานคนของคุณ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หมอแจนไม่ได้รู้จักมิถุนเป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักคนของคุณเป็นการส่วนตัว หมออ่านและแปลตามหน้าไพ่ บางพลังงานอาจจะเป็น เอ่อ ไปตรงกับเพื่อนๆของมิถุนคนอื่นนะคะ หรือบางพลังงานอาจจะเป็นของคุณก็นะคะ อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็ปล่อยทิ้งไป อะไรที่มันตรงหรือจะนำไปปรับไปปรุง นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตก็ยินดีนะคะ เอาละค่ะ พลังงานมิถุนนะ คนที่คุณถอยออกมาคุณได้ไพ่ห้าถ้วย คนคนนั้นมองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ สี่ถ้วย Devil นะคะ Two of Cups เขารู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ มิถุนพลังงานของคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะ เจ็ดถ้วย สามเหรียญ แล้วก็ King of Wands ตอนนี้หมอว่าคุณรู้สึกเหมือนเศร้าอะนะคะ น้อยใจ แล้วก็คิดว่า ความรักอะนะคะ มันไม่มาทางคุณเลย มันไม่เข้าข้างคุณเลย มีความเสียใจ ด้วยความเสียใจจากการกระทำของตัวเราเองในอดีต แล้วก็การกระทำของบุคคลคนนี้ คือความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจไม่มีความสุขในพลังงานของคุณนะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้น มีความ มีความสับสนในอารมณ์ มีความพลิ้วไหวง่ายในอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำคือต้องแน่วแน่หรือมั่นคงหรือดึงพลังงานของความรู้สึกของความน้อยใจเสียใจเศร้าใจหรือไม่พอใจหรือรู้สึกผิดหวังไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ อันนี้ต้องดึงพลังงานออกมานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูซิว่าตอนนี้คุณมองคนนี้อย่างไรนะ คุณมองว่าคนนี้นะคะ ง่ายๆแหละ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะ น่าจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี หุ่นดีนะคะ แล้วก็มีเซ็กแอปพิลสูง หรือมีวาทศิลป์นะคะ ในการที่จะติดต่อสื่อสาร หรือใครพบเจอรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ย เขาเป็นที่รักที่เสน่หาต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันได้ง่ายนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่า และอีกอย่างหนึ่งเขาก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเขาได้นะคะ เหมือนคนที่เป็นลูกรักพระเจ้าอะนะคะ มีอำนาจอยู่ในมือ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีเงินอยู่ในมือนะคะ มีรูปร่างหน้าตา มีหุ่นอะไรสิ่งเนี้ยที่อาจจะเพียบพร้อม และเขาก็เป็นคนที่นะ เอ่อ น่าจะปฏิเสธมิตรภาพหรือความสัมพันธ์หรือความหวังดี หรือเขาเป็นคนที่ถูกใจใครยากหรือรักใครยากนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่เรื่องมากก็น่าจะใช่ ถึงแม้คุณจะทำ อะไรที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็น่าจะไม่พอใจ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกสเปค อะไรสิ่งนี้นะ คุณมองเขาสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณตอนนี้ ในพลังงานนี้นะคะ มันมีความสับสนของอารมณ์มากๆเลย แล้วก็เกิดการรอคอยที่จะเจอหน้านะคะ เกิดการรอคอย รอคอยที่จะเจอหน้า ถ้าเป็นคนที่ร่วมงานนะคะ หรือว่านานๆได้เจอกันทีกันครั้งหนึ่งเนี่ย คุณก็รอคอยนานมากแล้วแหละ ที่จะได้เจอคนนี้ มันมีความเบื่อหน่าย มันมีความสับสน แล้วก็คิด นะ คิดไปในทางที่ไม่ดี คิดภาพลบนะ คิดในพลังงานลบ นะคะ ในจินตนาการของคุณเองกับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ไม่ได้คิดสิ่งที่จะขยายตัวออกไปนะคะ หมอเห็นถึงพลังงานสิ่งนั้นในความรู้สึกคุณตอนนี้มันมันสับสนนะคะ แล้วก็เกิดการรอคอยที่จะเจอหน้า หรือยังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ มาดูความรู้สึกซิแนวโน้มในอนาคต คุณก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่ในพลังงานของคุณนะคะ แต่ก็แอบ แอบหันหลังให้นะคะ อยู่ในพื้นที่เซฟโซนของคุณ ทีนี้หมอกำลังมองเห็นถึงสถานการณ์ว่า ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันมีข้อจำกัดข้อแม้นะคะ หรือผูกโยงพันธนาการอยู่กับ ความสัมพันธ์ที่ผูกมัดไว้แล้วนะคะ หมอมองเห็นถึงตัวคุณพยายามที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์เนี้ย จะให้เป็นแค่คู่ค้าลูกค้า แล้วก็นะคะ จะกลับมาอยู่ในพื้นที่ตัวเอง จะนิ่งเฉย จะไม่แสดงออกความรู้สึกว่าคุณอะนะคะ คิดถึงรักหรือต้องการเขา จะอยู่ในความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงทางการงานการเงินหรือเสถียรภาพทางสังคมที่ผู้คนมองเข้ามา หรือคุณคิดว่ามั่นคงแล้วก็คืออยู่กับคนของคุณกับครอบครัวคุณมองเห็นหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น ในกรณีที่ เราอาจจะมีคนของเราแล้ว หรือเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วนะคะ กรณีนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะไม่มีคนของตัวเองนะคะ บางทีเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่หมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เขามีตัวเลือกทางเลือก ความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถนะคะ เขามีอะไรที่หลอกล่อนะคะ ทำให้เราติดอยู่ในบ่วง อาจจะเป็นบ่วงอารมณ์ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราพยายามหันหลังให้กับสิ่งนี้ แล้วก็มาอยู่กับความมั่นคงในคุณค่าของตัวเอง เช่นเอาเวลามาโฟกัสกับสิ่งนี้ กับครอบครัวเรา กับตัวเรา กับเรื่องเงิน และหันหลังให้สิ่งนี้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเรารู้สึกเหมือนเอ่อผิดหวังเสียใจหรือความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ เราอยู่ด้วยตัวเองดีกว่า อะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ เก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่สามารถแสดงออกได้แต่พลังงานของ การที่เป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นนะคะมีพลังงานที่สูงในพลังงานของมิถุนวันนี้นะคะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรลัคนามังกรได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะคนที่คุณถอยออกมา เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ คนของคุณนะคนที่คุณถอยออกมา พลังงานของเขาสเต็งนะคะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะหรือมีคนที่คุมอยู่ หมอก็มองเห็นอยู่เหมือนกันแล้วนะคะว่าคนนี้น่าจะมีเจ้าของแล้วนะคะ มีคนที่คุมอยู่แล้วหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเขาคุมอยู่นะคะหรือว่าภรรยาคุมอยู่สามีคุมอยู่นะคะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งอยู่ได้ด้วยตนเองถ้าเขาเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายนะคะ สถานภาพความสัมพันธ์ที่เป็นมือสองอะนะคะก็คือเป็นคนที่เขาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีแล้วก็ยืนหยัด อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะน่าจะมีอีโก้สูงทีเดียวเชียวแหละนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าเขามองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์นี้นะคะความรู้สึกของเขา ในความสัมพันธ์นี้หมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนจริงๆนะคะเพื่อนๆคุณต้องไปดูนะคะบริบทว่าตัวคุณเป็นคนมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของนะคะ หมอมองไม่เห็นนะคะถึงความพลังงานของความสัมพันธ์ที่โสดกับโสดหรือไม่กับไม่นะคะหมอมองไม่เห็นสิ่งนั้นนะเพื่อนๆขออภัยด้วยที่หมอต้องพูดตามตรงนะคะ หมอจะไม่คนอ่านไพ่อวยใครนะคะเพื่อนๆจะไม่อวยนะอันนี้หมอพูดตามจริงนะคะ เขามองคุณนะคะว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนที่อ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะมีอะไรไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกตอนนี้น่าจะทำตัวลึกลับนิ่งเงียบแต่คุณเป็นคนอยู่ในใจเขาแต่พลังงานของคุณเป็นสถานะรองนะคะอันนี้หมอต้องพูดความจริงนะคะไม่แสดงออกความรู้สึกเขามองคุณเป็นตำแหน่งรองตำแหน่งสองนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดแต่ หมอมองว่าเขามองว่าคุณนะคะ ขาดแคลนความรักนะนะแบบโหยหาความรักอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่น่าจะรักใครแล้วรักแบบลึกซึ้งหรือเข้าอกเข้าใจผู้คนหรือคนอื่นได้ได้ดีนะคะ ภายนอกอะบางทีคุณอาจจะดูทำเป็นเหมือนว่าเข้มแข็งหรืออะไรสิ่งนี้นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องการความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างในใจคุณเยอะแยะมีความเศร้าอะไรสิ่งนี้นะมันเป็นเสน่ห์แรงดึงดูดโดยที่เขาก็อาจจะไม่ไม่ได้รู้ตัวและบางทีนะคะคนคนนี้ บางทีเหมือนเขาอะมองว่าจริงๆอะถ้าเขาไม่ได้มีคนของเขานะคะ ตัวคุณอะน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่สามารถคบกับเขาอะนะคะ ไปในอนาคตระยะยาวไกลแล้วก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่ สามารถชนะใจเขาได้นะเอ่อเป็นคนที่เก่งอะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะเข้าอกเข้าใจนะคะ สิ่งเนี้ยอืมนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น ทีนี้มาดูความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ หมอมองเห็นถึงความรักความรู้สึกของคนคนนี้เขาก็ชอบคุณนะแต่ความรักเนี้ยเป็นตัวเลือกและทางเลือกจริงๆคนคนนี้มีความมั่นคงอยู่กับครอบครัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสองจิตสองใจ The Lovers ขึ้นด้วยแล้วก็ High Priestess ขึ้นในพลังงานของเขาในพลังงานของคุณแล้วก็ Strength ขึ้นในพลังงานของเขาแปลว่าคนนี้มีเจ้าของ อันนี้มิถุนตอนนี้หมอบอกเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคลิปนี้บางทีคุณมีเจ้าของด้วยเขาก็มีหรือบางทีคุณไม่มีเขามี นะคะแต่สมมุติว่าถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่มีแต่เขาก็เป็นตัวพ่อหรือตัวแม่ที่ฉกาจฉกรรจ์เชียวแหละนะคะที่แบบว่ายังไม่อยากจะมีใครที่เป็นตัวเป็นตนอันนี้หมอขอใช้คำนี้เลยนะคะความสัมพันธ์เนี้ย นะเขาบอกว่าเขาจะยึดถือนะแสดงว่าคนนี้มิถุนคนนี้หมอพูดเลยนะหมอไม่รู้นะคะว่าคุณอะเป็นตัวจริง หรือเป็นตัวสำรองที่มาฟังคลิปนี้หมอจะไม่ตีค่าหรืออะไรนะหมอจะแปลตามไพ่หมอจะไม่จัดหรือตัดสินคุณว่าคุณดีหรือไม่ดีหมอจะไม่ได้พูดสิ่งนั้นนะคะหมอจะไม่ได้เข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมอจะพยายามเข้าใจ คนที่ก็ไม่ได้อยากจะเป็นสิ่งนั้นหรอกหมอแจนหนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นเมียน้อยใครหมอเข้าใจนะคะหรือผมก็ไม่ได้อยากจะไปไปเอาของคนอื่นหมอก็เข้าใจนะคะหมอจะไปตามหน้าไพ่นะคะผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เขาก็คิดถึงความมั่นคงการเงินหรือถ้าเขามีครอบครัวหรือสร้างฐานะความมั่นคงเป็นปึกแผ่นแล้วเรื่องการเงินที่สังคมมองมาเขาเลือกคนของเขาเขาเลือกตัวจริงของเขา ถ้าคุณเป็นตัวจริงของมิถุนหมอแสดงความยินดีใจด้วยถ้าคุณเป็นตัวสำรองหมอก็ขอเสียใจด้วยนะคะในคลิปนี้นะเพราะว่าในการลังเลใจหรือสองจิตสองใจหรือเขาจะเลือกตัวสำรองนะคะหมอมองเห็นว่าเขาเลือกเงินหรือความมั่นคงมากกว่านะคะแสดงว่า นะเบอร์หนึ่งของเขานะคะมีเงินมีครอบครัวมีฐานะหรืออาจจะเป็นทำงานร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขาสร้าง ความมั่งคั่งมั่นคงมาร่วมกันแล้วนะคะสร้างบริษัทร่วมกันสร้างบ้านมาด้วยกันซื้อรถมาด้วยกันมีลูกด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เราไปอยู่ในสถานะตัวสองแต่เราอะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะเห็นอกเห็นใจนะคะแล้วก็เชิดชูยกย่องให้เกียรติเขาเห็นว่าเขาสำคัญนะคะแต่ทีนี้พลังงานคนที่บ้านเขาอาจจะมีความมั่นคงแต่คุณเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะสิ่งนี้แหละมันก็ทำให้คนนี้ลังเลใจสองจิตสองใจแต่อย่างไรสักก็แล้วแต่สิ่งที่หมอนะ The Lover มันเป็นไพ่ มันเป็นไพ่ art เนาะมันเป็นไพ่นูดเดี๋ยวจะโดนติดเหลืองทีนี้หมอก็เลยเอาไพ่ใบหนึ่งที่มาปิดมันไว้มันเป็น King of Pentacles แปลว่าคนคนนี้มั่นคงกับคนของเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะวอกแวกทางอารมณ์มาทางเราถ้าเราเป็นเบอร์สองยังไงคนนี้ก็เลือกคนของเขา ใช่ไหมคะเขาเลือกเงินเขาเลือกความมั่นคงเขาเลือกครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมเขาเขาอยู่กับคนของเขานะคะสิ่งนี้มากกว่านะคะทีนี้คุณต้องพิจารณาว่าสิ่งที่หมอแปลไพ่ไปคุณอยู่เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองอันนี้หมอไม่รู้นะคะหมอบอกแล้วนะว่าหมอไม่ได้ดูดวงให้ใครหมออ่านตามไพ่บางทีก็ตรงบางทีอาจจะไม่ตรงแต่ถ้าคุณรู้ว่า คุณนะโสดอ่ะอันนี้สมมติเราโสดแบบ โสดโสดก็ได้หรือกลับมาโสดกลับมาโสดคือเป็นคนมือสองแล้วนะก็คือเราเคยแต่งงานแล้วเคยมีแฟนแล้วมือสองอ่ะนะ ฝั่งของเขาถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นมือสองเหมือนกันนะสิ่งนี้ก็คือคนคนนั้นยังไม่ต้องการที่จะ ยังไม่ต้องการที่จะปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่โอเพนตัวเขาเองไม่อยากได้ใครมาควบคุม control ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายเพราะเขาควบคุม control ตัวเองเขาไม่อยากได้คู่มาผูกมัดแบบควบคุม control แต่เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยอ่าสิ่งนี้นะคะเวลาที่เขาต้องการคุณบางเวลา อันนี้ต้องตกลงกันเพราะช่วงช่วงระยะของวัยนะคะ generation นะเนาะของคุณเองอายุเนี่ยด้วยวัยอ่ะบางคนอ่ะเราจะต้องการไม่เหมือนกันเราไม่สามารถอ่านไพ่แล้วไปตัดสินว่า generation Y generation X เนี่ยนะ generation ยุคเก้าสิบยุคเจ็ดสิบหรือเนี่ยยุคเนี่ยยุครุ่นใหม่เนี่ยนะคะเนี่ยว่าต้องการอะไรพลังงานแบบไหนขึ้นอยู่กับวัยนะเนี่ยต้องตกลงกันในความสัมพันธ์นะสมมุติว่าแม่ม่ายกับพ่อม่ายเราก็ต้องตกลงกันว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นโอกาสไหมนะมันเป็นโอกาสไหมที่มีความสุขแต่เป็นความลับไว้นะ win-win ทั้งคู่ไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะเอื้อประโยชน์อะไรนะคะก็ต้องมองถึงสิ่งนี้นะคะว่าเราได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้ถูกไหมคะแต่ถ้าเราเสียมีแต่เสียเงินก็ให้ตัวก็เสียเราก็ขึ้นอยู่กับคุณนะนะหมอไม่ตัดสินนะทีนี้มาดูที่ความรู้สึกของเขานะคะในอนาคต นะในความสัมพันธ์เนี้ยโอเค หมอมองเห็นถึง เขาบอกว่านะเขามีความอ่อนไหวกับคุณนะมีความเซนซิทีฟกับคุณนะนะมีความเห็นอกเห็นใจนะคะมีความคิดถึงนะ แต่เขาก็ชัดเจนไม่ได้นะคะและอีกอย่างเหมือนเขาก็ยังเอ่อ ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคตไปข้างหน้านะคะตัวคนคนนี้นะมีความลังเลใจเพราะว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถมีอนาคตกับเขาสมมติสมมติเขาลังเลว่าเอ๊ะคุณกับคนของคุณ คุณกับคนของเขาเขาตัดสินใจกับคนที่ไม่ได้มีอนาคตในความสัมพันธ์นะคะที่จริงจังได้นะไพ่มันก็ยังย้อนมาอีกว่าถึงแม้เขาอ่ะสงสารเรารักเราคิดถึงเราเห็นใจกับเราแต่เขาก็จริงจังกับเราไม่ได้เพราะเราไม่สามารถเป็นอนาคตเบอร์ที่สองอ่ะก็ดีนะหมายถึงว่าถ้าเขาไม่ยื้อเราไว้หรือปล่อยเราไปอ่ะแปลว่าเขาก็ไม่ได้ดึงเราไปเป็นเมียน้อยอันนี้ต้องขอบคุณนะถ้าเขาไม่เอาเราเพราะเขามีเมียอยู่แล้วเขารักเมียอันนี้ต้องถือว่าดีนะไม่ได้ถือว่าชั่วนะแต่ถ้าผู้ชายบางคนไม่เลิกกับเรายื้อเราไว้ไม่เลิกกับเมียแต่ทำไมคะไม่ตัดเราออกไปด้วยพยายามยื้อเราให้เราไปเป็นตำแหน่งสองอันเนี้ยแปลว่าใช้ไม่ได้พิจารณานะคะว่าเราอะไม่ได้ไม่ได้ไม่มีค่านะไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศไหนก็แล้วแต่ที่มาฟังคลิปนี้ให้เราเข้าใจว่านะถ้าคนบางคนที่ เรายอมจะเป็นประชากรชนชั้นสองเหรอคะ เพราะเราต้องการเป็นประชากรชนชั้นหนึ่งใช่หรือเปล่า ในในพลังงานของความสัมพันธ์ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนนั้น ประชากรชนชั้นหนึ่ง แล้วเราจะอยู่ในตกความสัมพันธ์ชนชั้นสอง แปลว่าเรากำลังดูถูกหรือด้อยค่าตัวเราเองใช่หรือเปล่า ไม่มีใครได้กดขี่ข่มเหงคุณค่าของตัวเราเท่ากับตัวเรากระทำสิ่งนั้นเองนะคะเพื่อนๆ โอเคนะนะคะพลังงานราศีที่มีหมอบอกไปหมดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะ เอ่อบางทีนะคะมันอาจจะตรงก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่ตรงได้นะคะเพื่อนๆ อย่า take serious แล้วก็คิดว่าบางทีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่รู้นะ บางทีไพ่มันเอิญเปิดเผยอะไรบางอย่างที่บอกก็อย่าเพิ่งไปทะเลาะกันหรือไปทึกทักอะไรบางอย่างนะคะ ให้เราดูหรือจับตามองกับความเป็นจริง ให้มันจับได้หลักฐานคาหนังคาเขา อย่าไปบอกว่าไปดูคลิปหมอแจนมาแล้วมาทะเลาะกับสามีภรรยาไม่เอานะคะ เพราะมันเป็นการดูดวงรวมถึงบอกว่าให้เราใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะนะ พลังงานมิถุนขึ้นมาด้วยกับราศีสิงห์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่คิดว่า เออหมอแจนทำไมฟังคลิปหมอแจนแล้วมันตรงอะ่ะ แต่เราอะยังไม่แน่ใจเห็นไหมคะ มันมีความสุ่มเสี่ยงและ อย่าเพิ่งไปทึกทัก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนยอดเบอร์บัญชีแล้ว add ไลน์ ไอ ดี มาแล้วคุยกับหมอ สามสิบ นาที แล้วหมอจะตอบทุกคำถามที่คุณคาใจ เอาเป็นของคุณเองจะได้บอกว่า แฟนคุณน่ะมีคนอื่นไหมหมอจะตอบให้เลยนะคะ หรือว่าตัวคุณน่ะคุยกับคนอื่นคนนี้มันดีไหมจริงใจไหมอะไรไหมหมอจะบอกทั้งหมดโอเคนะนะและดูอนาคตให้คุณนะคะไม่ได้ตอบแบบรวมๆแบบนี้ ถ้าตอบรวมแล้วเราเราเอาไปทึกทัก มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อตัดสินอะไรบางอย่างโดยที่มันอาจจะไม่เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพราะการดูดวงรวมอ่ะมันเป็นความสุ่มเสี่ยงที่จะมีตัวแปรที่จะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้ ให้เข้าใจตรงกันนะคะ เพราะหมอก็ไม่ได้บอกตัวเองแล้วว่าเออกูแม่นมากที่ดูดวงแบบนี้ ดูดูคลิปรวมนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีถ้ามันแม่นเกินแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันไปทะเลาะกันอีกอย่างนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่รู้อ่ะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ แล้วเราก็สึกไปจับโป๊ได้นะคะ อย่าให้มันเป็นสิ่งนั้นนะคะ พิจารณาอะไรให้ดีๆ เอาราคานะหมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มิถุนนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ